สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับรถ 2 คันนะฮะ จะเป็น Honda ทั้งคู่เลยจากทีมขับเฮาทั้งคู่นะครับผมนั่นคือ CT125 สีเขียวปี 2023 Gen 2 นะครับคุณผู้ชมกับ Honda Monkey นะฮะ ตัว Limited Edition Easter Egg สีชมพูนะครับ รหัสตัว 197 นะฮะ รถ0กิโลรถซื้อไว้จอดสะสมเท่านั้นนะครับผมปล่อยระบายของกันบ้างราคาพิเศษแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่อยากจะขายรถนะครับได้ราคาสูงที่สุด อย่าลืมสแกน QR Code บนหน้าจอนี้มาได้เลย หรือจะทักไลน์ @w635 ก็ได้นะครับให้ราคาสูงที่สุดรับรถถึงหน้าบ้านท่านไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และที่สำคัญโอนเงินสดให้เดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรอ 15 นาที ไม่ต้องรอ 30 นาที เราให้ราคาสูงปรี๊ดนะครับผมเช็คราคาได้ทั่วประเทศไทย อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER Bike นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ @w635 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ W635 นั่นเองไปชม 2 คันนี้กันเลยดีกว่า ready go สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเริ่มแรกกันด้วยตัว CT125 กันก่อนเลยนะครับ ตัว CT125 เนี่ยคันที่แล้วสีนี้เลยสีเขียวแต่มันเป็นตัว Gen 1 Gen 1 กับ Gen 2 ต่างกันยังไงนะครับผมตัว Generation ที่2เนี่ยอย่างคันนี้เป็นปี 2023 วิ่งแค่1,000โลเท่านั้นกุญแจแท้ 2 ดอกนะครับผมมีกุญแจอีก 1 ดอกหนึ่งอยู่ในซองนะครับผมเนี่ยวิ่งแค่ 1,200 โลเท่านั้นเองต่างกันยังไงเหรอสีเนี่ยเหมือนกันเลย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย rack ท้ายมันจะเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้ใส่ rack ท้ายของเดียโบมาด้วย มันทำให้ดียังไงรู้ไหมฮะตัวนี้มันแข็งแรงแข็งแรงไม่พอนะครับสมมุติคุณใส่เบาะคุณสามารถนั่งไปคนหนึ่งได้ด้วยนะครับผมนะอ่ะมาดูกันดีกว่าตัวนี้ต่างกันยังไง ตัวนี้เนี่ยมันจะมีระบบของมันอีกอย่างหนึ่งนอกจากการเปลี่ยนแปลงระยะชักด้วยนะครับผมคือระบบของมันเนี่ยจะมีการจ่ายน้ำมันไปที่ใต้ลูกสูบทำให้ความร้อนสะสมในตัวห้องเครื่องเนี่ยมันน้อยลงนั่นเองนะครับผมดีมากๆเลย แล้วดูนะฮะ crash bar เนี่ยถ้าเกิดของตัว Gen 1นะฮะมันจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว แต่ตัวนี้มันจะมีค้ำไปถึงตรงนู้นแล้วนะครับไปย้อนกลับมาดูได้เลยจะไม่เหมือนกันนะครับผมนะบล็อกเครื่องบล็อกใหม่นะครับโอเคนะฮะบล็อกเครื่องตัวนี้ก็ใหม่กว่าสดกว่าขี่สนุกกว่าต้นดีกว่า ตัวนี้มีสิ่งที่แต่งไปด้วยนะครับชิวหน้าตัวนี้หลายพันเลยนะครับผมแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยมันเป็นสีดำไอ้สีใสนะครับเขาพ่นเป็นสีดำนะฮะเพื่ออะไรเขาบอกว่าบางทีออกทริปหรือว่าไปเจอแดดเนี่ยฟิล์มของไมค์ดิจิตอลนะฮะมันจะ burn ง่ายเขาเลยใช้สีดำนะครับเพื่อให้รักษาอายุยืดอายุการใช้งานของเขาไปนะครับกระจกนะครับผมเป็นของนโปเลียนนะฮะตัวนี้เป็นพันเลยนะครับแข็งแรงมากๆ วิสัยทัศน์ดีกว่ากระจกกลมแน่นอนนะครับใครเคยใช้กระจกกลมเนี่ยจะหงุดหงิดมากๆเลยว่าเฮ้ยมันขาดมันหายไปบางส่วนนะครับผมนะอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสายลุยนะฮะนั่นก็คือกรอง race นะครับผมใส่กรอง race อย่างเดียวไม่ได้ทำอย่างอื่นนะใส่กรอง race เพื่ออะไรนะครับมันจะทำให้ต้นเนี่ยมามากยิ่งขึ้น เวลาคุณไปตะกุยดิน หรือว่าคุณไปออกทริปนะครับมันจะเห็นผลนะฮะแล้วมันขี่สนุกขึ้นมากนะฮะอ่ะหลักๆประมาณนี้นะครับผมของแต่งวิ่ง1,000โลยางหน้าหลังนะครับผมโอ้โหลายเหมือน Scorpion Tail เลยนะครับอ่ะไม่เรียกว่าเป็นยางกึ่งทางเรียบแล้วก็กึ่งทางฝุ่นไปในตัวนะครับผมระยะโช้คของเขาเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะฮะว่ามันทำออกมาเป็นรถสายลุย ผมเคยเอามารีวิวพร้อมกับตัว Suzuki J Crossover นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้หล่อกว่านะครับไปจิบกาแฟไปทำอะไรพวกนี้ คันนี้มันจอดหน้าแบบร้านกาแฟแล้วมันดูชิคมันดู cool มากนะครับคุณผู้ชม ทะเบียนกรุงเทพนั่นเองนะครับผมนะก็มีขี่ไปออกทริปบ้างนะครับผมเล็กๆน้อยๆตัวนี้ก็สวยใสนะครับผมมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆนะแบบรอยน้ำรอยอะไรนะครับนานวันเข้าก็ทำสีได้นะครับตรงนี้เป็นแบบว่าเป็นโลหะนะฮะเพราะฉะนั้นไม่น่ากลัวไม่น่ากังวลนะครับชิ้นส่วนเนี่ยเป็นชุดสีเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะน้อยเลยทีเดียวนะที่เป็นชุดสีเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นโลหะหมดเลยเห็นไหมครับคือรถสายลุยมันจะเป็นอย่างนี้มันจะให้วัสดุมาแน่นหนากว่าแข็งแรงกว่านะครับผมแล้วระบบเบรกนะครับผมนะไม่ต้องห่วงเลยเพราะเบรกหน้าและเบรกหลังเนี่ยเขาให้ดิสเบรกมาเบรกหน้าเนี่ย2 pot เลยของ Nissin เบรกหลังเนี่ย1 pot ของ Nissin เช่นเดียวกันแต่ตัวนี้ ABS ให้มาด้วยในล้อหน้านี่ mark เดิมอยู่ครบทุกจุดเลยใสๆเลยนะครับให้ ABS มาทำไมนะครับผมรถสายลุยคือ ABS เนี่ยมันให้มาสำหรับบางทีเนี่ยเขาขี่บนทางถนนทางดำหรือว่าทางที่มันถนนเปียกขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ใช้นะครับผมมันจะทำให้คุณล้มยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมพอล้อมันจะแบบไม่ล็อกตายนะครับอ่ะและสตาร์ทเท้ามีมาให้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะ Gen 1 Gen 2นะครับเพราะว่ารถสายลุยพวกนี้เนี่ยบางทีไปอยู่กลางป่ากลางเขาหรือกลางแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขับขี่อยู่นะครับผมเกิด ปิดดับเครื่องไปแล้วมองมาสตาร์ทไม่ติดเนี่ยถ้ามันมีแบตเตอรี่อยู่บ้างนะครับตัวสตาร์ทเท้าติดทันทีทำให้คุณแบบพ้นจากสถานการณ์ที่เรียกว่าไม่เป็นใจได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมดิสเบรกหน้าหลังไฟหน้าไฟท้าย LED เรียบร้อยแม้กระทั่งไฟเลี้ยวก็เป็น LED แต่ว่ารูปทรงเนี่ยมาสไตล์แบบเรโทรหน่อยๆนะครับสวยมากๆคันนี้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะสตาร์ทรถให้ดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับจับถ้อยเสียให้ดูนี่เครื่องเย็นๆนะครับมาสตาร์ทรถกันเลยดีกว่า นี่ครับผมนะสตาร์ททีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับผมมาดูแผงคงแผงคอกันก่อนนะนี่สวยใสเลยโอ้โห mark เดิมยังอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็มีริ้วรอยบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยผมให้ 90% ละกันถามว่าริ้วรอยเกิดจากอะไรริ้วรอยเกิดจากการใส่ของแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสะกิดสะกิดมองแทบไม่เห็นด้วยซ้ำนะครับแต่ดูสิฮะ stopper แผงคอสวยงามเลยคุณผู้ชมเรียกว่าดูแลมาดีสุดๆเลยนะครับผมมาปลอกแฮนด์เดิมนะครับดีอยู่แล้วนะครับเคยบอกไปแล้วนะครับว่ามันดีไงเวลาคุณมีเหงื่อหรือว่าคุณเปียกนะครับผมมือเปียกเนี่ยนะฮะ ตัวนี้มันจะทำให้ grip ถนัดมากยิ่งขึ้นนะครับผมนี่หรือแม้กระทั่งตอนฝนตกนะครับถ้าเป็นแบบธรรมดารถใช้งานทั่วไปมันจะเป็นเรียบๆใช่ไหมฮะมันเซาะร่องมานิดเดียวมันอาจจะลื่นแล้วเกิดอุบัติเหตุได้แต่อย่างเงี้ยมันแน่นแน่นอน ควันขาวไม่มี หน้าตาดีซะด้วยนะครับคันนี้นะ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่ select ให้ดู trip A นะครับ trip B นะครับtotal มีแค่นี้นะฮะ trip A trip B total นะครับประมาณนี้เลยมีสวิตช์ off run มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยมาดูระบบไฟกันเลยดีกว่านะครับระบบไฟสูงไฟต่ำ LED ยกโคมมาแบบ Monkey เลยนะครับซ้ายขวาติดหมดนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ครับ ติดนะครับ นี่ไฟท้ายไฟเบรก ปึ๊บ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 แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้าย ติดครบหมดนะครับผมครบถ้วนกระบวนความนะฮะอ่ะโอเคนะครับ ขออนุญาตดับเครื่องด้วย Switch Off Run ปั๊บเรียบร้อยปึ๊บ ปั๊บ มาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่านะครับ ตัวที่แล้วตัว Gen 1 นะครับผมขายไป 69,900 ใช่ไหมฮะ ตัวนี้ตัว Gen 2 หลายคนอาจจะคิดว่าหูพันโลด้วย ผมต้องขายราคาแบบคันสีเทาแน่นอนเลย 799 อะไรแบบนี้แน่นอนเลย ไม่ใช่นะครับ และต้องไวด้วยนะฮะ ผมขายแค่เพียง 73,900 บาท ช้าอดแน่นอน ขยับมานิดเดียวราคาเนี่ย ถ้าคุณเอาไปเทียบกับท้องตลาดคุณจะรู้เลยนะฮะว่าราคาเนี้ยคุณซื้อได้แค่ Gen 1 เท่านั้น แต่นี่คือ Gen 2 ที่มีของแต่งครับ แล้วที่สำคัญมี book service ด้วยครับคุณผู้ชมครับ ภาษีเห็นไหมฮะ หมดปี 67 นะครับผมมีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมใครที่ดูรีวิวนะริ้วรอยมีบ้างตามการใช้งานนะครับปะปายเล็กน้อยนะฮะให้สภาพ 90%ก็แล้วกันถือว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับผมนะ 73,900 รวมส่งให้ด้วยฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลย อย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่ 500 ถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนนะครับคุณผู้ชมนะฮะอันนี้เรื่องการจัดส่งบริการที่ 2 ตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง WOLFPER Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบเครื่องและแบตเตอรี่เราเช็คให้หมดเรียบร้อยแล้ว คุณไม่อยากคือซื้อรถที่แบบขี่ไปซ่อมไป หรือว่าดูรถไม่เป็นซื้อรถไม่เป็นเลือกรถไม่เป็นซื้อกับ WOLFPER Bike ได้แบบสบายใจเลยทันทีนะครับผมนอกจากเราตรวจเช็ค 20 จุดแล้ว เรายังถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วย เท่านั้นไม่พอบริการที่ 3 ครับ รับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง WOLFPER Bike เองเลย 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโล ก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับ 3 บริการนี้ให้ไปในราคาที่ประหยัดแสนประหยัด 73,900 บาท CT 125 Gen 2 ปี 2023 ย้ำอีกทีว่าปี 2023 และรถบ้านมือเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ ช้าอดแน่นอนผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ 3 ช่องทางเบอร์โทรศัพท์ผม 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับเบอร์นี้ไวสุดรองลงมาเป็นไลน์นะครับผม @w635 นะครับ @ นำหน้าแล้วตามด้วย W635 นะครับผมหรือสแกน QR code มาก็ได้นะครับสะดวกสบายมากๆ เราให้ราคาสูงที่สุดด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะขายรถไม่ต้องรอ 15 นาทีหรือ 30 นาทีใดๆทั้งสิ้น โอนเงินภายใน 30 นาทีอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับ เราไปถึงหน้างานโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไปรับถึงที่นะครับคุณผู้ชมนะอ่ะส่วนด้านขวาล่าง Facebook Fanpage ไปติดตามกันไว้ได้เลย ถูกตาต้องใจคันไหนเราจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อน 1 วันนะครับผมตอนเย็นๆ6โมงทุ่มหนึ่งเนี่ยไปรอดูได้เลย ถูกตาต้องใจคันไหน ทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ไปดู Monkey กันต่อดีกว่า สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าใครได้ไปคุ้มค่ามากๆแน่นอนนะครับเพราะอะไรเพราะว่ารถคันนี้มัน0กิโลนะครับคุณผู้ชม0กิโลแท้ๆเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูกันนะครับปึ๊บปึ๊บนี่กระพริบตานิดนึง 0.5 กิโลคุณผู้ชมครับ อ่ะกดให้ดูเป็น total หน่อย total มันจะขึ้น0กิโลนะ เพราะมันยังไม่ถึง 1 กิโลเลยนะครับผมทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะฮะ ต้องบอกว่าพี่ผู้ชายคนนี้เขาปล่อยของครับ เขามีทั้งดราก้อนบอลเขามีทั้ง Limited Edition ตัวนี้นะครับ รหัส 197 นะครับ คือเขามี Monkey สะสมไว้เยอะมากๆ แล้วรถ Limited Edition เนี่ย ราคามือหนึ่งมันจะไม่เหมือนรถ Official นะ ราคารถ Official มัน 100,000 ใช่ไหมครับ แต่ตัว Limited แบบนี้มันจะแสนกว่าครับคุณผู้ชมนะเรียกว่าจองยากกันด้วยนะครับผมตัวนี้นะมีแค่ 300 คันเท่านั้นในประเทศไทยแล้วน่ารักมาก ตัวนี้เอาไปแต่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงขับนะครับหรือผู้ชายขับสายหวานหน่อยบอกได้เลยครับว่าคุ้มค่าเนี่ยขนาดเบาะเขาขอซื้อกันนะมี 4-5 พันนะเฉพาะเบาะนะคุณผู้ชมหนักจริงนะครับผมนะอ่ะตัวนี้กุญแจแท้ 2 ดอกนะครับมีกุญแจรีโมทมาให้นะครับแล้วก็ book service มีนะครับมีแผ่นป้ายทะเบียนแล้วมีเล่มทะเบียนแล้วด้วยนะคุณผู้ชมครับก็คือเขาซื้อเอาไว้เป็นชื่อเขาเองเลยนะครับผมนะผมก็ไปทำการไปดูมาเรียบร้อยโอ้โหเฮ้ยต้องบอกได้เลยว่าศูนย์โลแท้จริงแน่นอนนะครับคุณผู้ชม ดูยางนี่ฮะ เนี่ยคลิปกลางยางยังอยู่อ่ะคุณผู้ชมแล้วรถนี่สวยใสใหม่มากนะครับเนี่ยหัวน้องหัวน็อต mark เดิมนะครับผมแม้กระทั่งแบบโค้ดเนี่ยบาร์โค้ดเนี่ยมันยังอยู่เลยอ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างนี่ฮะโซ่สเตอร์ครับผมใสไหมล่ะฮะ เนี่ยยางยังมีแถบสีอยู่เลยคุณผู้ชม ป้ายเนี่ยสติกเกอร์ยังอยู่เลยเนี่ยบาร์โค้ดยังอยู่เลยใหม่มากไหมล่ะฮะ mark เดิมยังอยู่ด้วยนะปุ๊บนี่เห็นไหมฮะสวยมากคันนี้ต้องบอกว่า 95% up อ่ะให้ 98% เลยคือใหม่ใสจริงนะครับผมเรียกว่าสภาพเนี่ยเรียกว่าป้ายแดงเลยดีกว่านะฮะเนี่ยถ้อยเสียเนี่ยเห็นไหมฮะฝุ่นอย่างเดียวนะครับอ่ะเนี่ยนะครับ ดิสเบรกเป็นไงฮะ0 โลครับนี่0 โลมันต้องอย่างนี้นะเนี่ย รอยขวางล้วนๆนะครับมีรอยแนวนอนเนี่ยจากการเข็นไปเข็นมาเท่านั้นไม่ใช่การเบรกด้วยเพราะมัน 0.5 กิโลนะครับผ้าเบรกมันยังแทบจะไม่สัมผัสกับจานดิสเลยแล้วดูนี่ฮะหัวน็อต เนี่ยฮะ หัวน็อต mark เดิม mark เดิม สวยทุกจุดจริงๆคันนี้เรียกว่าป้ายแดงเลยดีกว่าแต่เดี๋ยวผมมาขายเหมือนรถมือสองธรรมดาเลยอะนะฮะบอกเลยนะครับว่าคุ้มค่ามากมากแน่นอนมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนดีกว่านะฮะตัวนี้เนี่ยใครที่หา Monkey อยู่นะแล้วก็แบบอยากไม่เหมือนใครเป็น Limited Edition นะนี่จับถ้อยเสียตรงที่เป็นโลหะให้นะฮะอ่ะอยาก Limited Edition หรือว่าเป็นผู้หญิงนะครับหรือเป็นผู้ชายสายหวานนะครับชอบขี่รถน่ารักน่ารักน่ารักแล้วมันต้องสุดแบบนี้ครับคุณผู้ชม นี่แต่ก็ไม่ถึงขั้นพวกดราก้อนบอลนะพวกดราก้อนบอลนี่โหหนักเลยนะราคาแบบไปไกลมากๆแล้วโอเคมาสตาร์ทให้ดูกันที นี่ฮะทีเดียวติดนะครับผมไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยอะไรเลยนะครับคือรถมันจอดนะฮะ <laughs> รถมันไม่ได้ใช้นะครับผมเนี่ยแผงคอคุณดูเนี่ยฮะ เงาแวบเลยครับ stopper นี่แทบจะโดนกันครั้งนับครั้งได้เลยนะเนี่ย คือแบบใส่ทุกจุดนี่คุณผู้ชมหัวน็อตหัวน็อตใหม่ไหมล่ะ นะครับมาเดี๋ยวผมบิดให้ดูนะครับมีควันขาวไหม นี่ ควันขาวไม่มีหน้าตาดีจริง ๆ เลยนะครับผมอ่ะเลี้ยวซ้าย อ่ะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาหลัง เลี้ยวซ้ายหลัง ไฟเบรกไฟท้าย ครบถ้วนทุกส่วน นี่สวิตช์ off run มีทำงาน ไฟสูงไฟต่ำติดครบ มาดูด้านหน้ากันหน่อย ระบบไฟเนี่ยเป็น LED หมดแล้ว นี่ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเห็นไหมครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ครบหมดครับผม สมบูรณ์เหมือนซื้อป้ายแดงนะครับ เหมือนซื้อป้ายแดง แต่ราคามือ 2 แน่นอนนะครับ ตัวนี้เครื่อง 125 นะครับผม เมื่อ 2-3 วันก่อนก็เพิ่งมี Honda Monkey ไปใช่ไหมฮะ นั่นแหละครับผม เครื่องบล็อกเดียวกันทุกอย่างเหมือนกัน ตัวนี้เป็น 5 เกียร์เรียบร้อยและเป็นปี 2023 เรียบร้อยแล้ว ทั้งคริสตศักราชและพุทธศักราชนะครับ บิดให้ดูที นี่ควันขาวไม่มีนะครับ ลื่นๆไหลๆเลยนะฮะ book service มีนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะสวิตช์ off run ก่อน เพราะฉะนั้นนะครับมีประกันศูนย์นะครับก็คุณก็นับไปตั้งแต่ปี 2023 นะครับเขาประกันกี่ปีก็ตามนั้นได้เลยนะครับผมนะเรียกว่ามีประกันศูนย์ของทาง Honda ให้ด้วยนะครับใหม่จัดแบบนี้ราคาจะเท่าไหร่กันนะครับผมอ่ะผมขออนุญาตเปิดราคาไปเลยแล้วกันนะฮะตัวนี้มือหนึ่งเขาขายกันแสนกว่านะครับผมขายแค่เพียง 89,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชม 89,900 บาท รวมส่งให้ด้วยฟรี กรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมนี่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นรอรับที่บ้านได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางให้อีก ส่วนต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอน โดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยฟรีหมดนะอยุธยาปทุมธานี สมุทรปราการสมุทรสาครนนทบุรีฟรีทั้งนั้นไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าเกิดต่างจังหวัดไกลหน่อยชลบุรีโคราช 500 บาทเท่านั้นคุณผู้ชม 500 บาทค่าทางด่วนค่าน้ำมันยังไม่ได้เลยแต่เรา WOLFPER BIKE จัดให้คุณได้นะครับและถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดไกลๆเหนือใต้ออกตกเชียงใหม่ภูเก็ตเชียงรายอะไรพวกนี้ต้องบอกเลยว่าค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอน ถูกมากๆ เท่าไหร่โทรมาคุยกันได้เลยนะครับเรื่องการจัดส่งนะฮะอ่ะเรียกว่าไม่เป็นผลกระทบกับการซื้อรถที่ร้านแน่นอนนะครับผม บริการที่2นะครับใครที่ซื้อรถไม่เป็นดูรถไม่เป็นก็ซื้อกับ WOLFPER BIKE ได้แบบสบายใจ เพราะว่าเราตรวจเช็ค 20 จุด รถใหม่ก็ตรวจเช็คแบบหนึ่งรถที่ใช้งานมานานแล้วก็ตรวจเช็คแบบหนึ่งรถที่จอดนานก็ตรวจเช็คอีกแบบหนึ่งนะครับผมเราตรวจเช็ค 20 จุดให้นะครับดูแลสวิตช์ของเหลวให้เรียบร้อย เท่านั้นไม่พอบริการที่ 3 เรามีรับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง WOLFPER BIKE 1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทาง จะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงการรับประกัน เครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตช์ได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับโคตรคุ้มสุดคุ้มจริงๆในราคาแค่ 89,900 ราคา 89,900 น่ะคุณผู้ชมเข้าไปดูนะครับที่เขาลงขายกันนะฮะคุณอาจจะได้ปี 22 ได้ตัวธรรมดาอะไรแบบนี้นะครับ แต่นี่คือรถ0โลประกันเหลือเพียบและเป็น Limited Edition คันที่ 197 นะครับผมจากทั้งหมด 300 คันนี่น่ารักมาก มีลิงที่ออกมาจากไข่เลยนะครับ Easter egg นะครับผม Easter Edition นะครับ น่ารักสุดๆเลยนะฮะ เอาจริงๆ ถ้าแฟนผมขับรถเป็นนะ ผมอาจจะซื้อเก็บให้เขาเลยสักคันหนึ่งนะครับ โอ้โห ใหม่จริงๆ ใหม่ทุกจุด ใหม่ทุกส่วนนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ลาไปเท่านี้ก่อน จองก่อนได้ก่อน ช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ 064-6363635 064-6363635 เบอร์นี้ช้าอดแน่นอนครับผมนะ ID Line ผม @w635 หรือสแกน QR Code มาได้เลยนะครับ ใครอยากจะขายรถ เราให้ราคาสูงปี๊ดอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ เราให้ราคาสูงที่สุดรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น และรับรถถึงหน้าบ้านไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไรก็ตามในประเทศไทยนี้ก็แล้วแต่นะครับผมอ่ะโอเคโอนเงินสดให้เดี๋ยวนั้นตรงนั้นนะครับสบายใจหายห่วงกันไป แล้วแยกย้ายอะไรประมาณนั้น ด้านขวาล่าง Facebook Fanpage นะครับไปติดตามกันไว้ได้เลยนะฮะถูกตาต้องใจคันไหนผมจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อน 1 วัน ถูกตาต้องใจคันไหนโทรมาเลย หรือว่า add ไลน์นะครับผมขอดูรูปเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับเราจะส่งรูปให้ดูนะครับผมแต่ราคาเราต้องเปิดพร้อมกันนะอ่ะโอเค อันนี้บอกกันไว้ก่อนนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ